สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะก็ มาร่วมศึกษาแล้วก็แบ่งปันพระเครื่องเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ ก็คือว่าเข้ามาชมก็ ผมก็จะมีเทคนิคเก็บความรู้ในแต่ละคลิปนั้นไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆครับก็คือว่า ชมคลิปผมไปแล้วก็คือว่ามีความรู้นิดๆหน่อยๆเป็นเบื้องต้นนะครับผมในการไปเช่าหาบูชานะครับผมคลิปนี้ก็ยังอยู่กับเหรียญ100 ปีหลวงปู่ศุขนะครับผม วันนี้ผมก็ได้ ไปหามาหลังจากที่ว่า หมดไป ประมาณก็หลายร้อยองค์นะครับอันนี้ก็ได้ไปหาแล้วก็ให้ช่วยให้พี่หาคนนู้นหาคนนี้หาก็ได้มาราคาก็เบียดเบียดหน่อยนะเพื่อนนะ วันนี้ก็จะเป็นแต่วันนี้ผมจะนำเสนอเป็นบล็อกสายฝนนั่นเพื่อนนะก็ ดูที่ว่าส่วนบล็อกทองคำเพื่อนรอหน่อยนั่นเพื่อนนะก็กำลังจะหาแต่ตอนนี้ก็ เปิดที่บล็อกสายฝนก่อนนะครับเพื่อนก็ไปรับชมรับฟังกันนะเพื่อนนะพร้อมกับราคา แบ่งปันนั่นเพื่อนนะก็นี่เลยเปิดไปเดิมมาก็ไปแบบนี้เลยนั่นเพื่อนนะเนี่ยผมได้มาประมาณนี้นั่นเพื่อนนะนี่เพื่อนๆดูเลยนั่นเพื่อนนะ อันนี้คือว่า เป็นลังที่ว่าจากวัดนั้นเพื่อนนะลังจากวัดนั้นเพื่อนนะรูปร่างลักษณะก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนี่ย ลังจากวัดนั่นเพื่อนนะจากวัดก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ ได้มาผมก็รีบ นำมาเสนอเพราะว่าบางท่านก็ ยังรอบางท่านก็อาจจะ ไปได้จากเพจอื่นแล้วอะไรแล้วอันนั้นก็ไม่ว่ากันนั่นเพื่อนนะเพราะว่าการเราที่จะไปหามันก็ยากนั่นเพื่อนนะเพราะว่าไปหาผมก็พยายามจะกระชับเวลานั้นเพื่อนกระชับราคาเพราะว่าพระกระแสแรงอยู่ต่อเนื่องแล้วก็ของเก๊ก็ออกมาแล้วนั่นเพื่อนเดี๋ยวคลิปไหนอ่ะผมหาของเก๊ได้ผมจะเอามาเทียบให้เพื่อนๆดูนั่นเพื่อนนะจะได้ มี ความรู้นิดๆหน่อยแต่ เวอร์ชันนี้ยังไม่เท่าไหร่สำหรับเพื่อนๆที่ว่า ได้ไป ได้ดูบ่อยๆที่ว่าเช่าไปจากผมอ่ะที่เช่าไปจากผมนั่นเพื่อนเอาไปเป็นต้นแบบได้เลยนั่นเพื่อน เอาไปเป็นต้นแบบได้เลยที่ว่าเหรียญเก๊เหรียญแท้นั่นเพื่อนนะอันนี้หลังจากวัดก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อนนะนี่นะ รูปร่างลักษณะนี่นะหลังจากวัดประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ นี่นะหลังจากวัดแท้ๆนะประมาณนี้นะ นี่คือหลังจากวัดก็ชมนี่นะเพื่อนนะ ก็มาเปิดเลยนะเพื่อนนะเปิดผมได้มาก็ จะประมาณนี้นะเพื่อนนะเปิดมานะนี่นะ ลองเป็นว่า วันนี้ก็ ดูกันไปเป็นลังอย่างนี้เลยนะเพื่อนนะดูกันไปเป็นลังแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ จะได้ ก็คือว่า วันนี้ก็จะเป็นบล็อกสายฝนนั่นเพื่อนนะ มันอาจสีแสงวันนี้ผมแกะเลยนะผมแกะจากซีนเลยเหรียญ2เหรียญนั่นเพื่อนนะผมก็จะคัดมาส่วนมากเป็นบล็อกสายฝนนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวมาชมกันก่อนนั่นเพื่อนนะรายละเอียดไม่เยอะไม่เยอะคลิปนี้ก็ ง่ายๆส่วน รายละเอียดนั้นเพื่อนนะส่วนรายละเอียดรายละเอียดที่ว่า เหรียญเก๊เหรียญแท้เดี๋ยวผมต้องหาเหรียญเก๊มาเทียบให้เพื่อนเพื่อนชมนั่นเพื่อนนะ จุดแรกเลยที่ว่าอันนี้ก็เอาไปจุดหนึ่งเพื่อนๆเหรียญเก๊ที่ว่าผมเห็นนะแต่ว่าผมยังหาเช่าไม่ได้เพื่อนๆอันนี้มาใส่ละเอียดสักนิดหนึ่งนะเพื่อนๆจุดแรกหน้าเหรียญนะเพื่อนดูเลยที่ว่า ของเก๊จะเป็นเชื่อมทองแดงเพื่อนดูตรงไอ้ตรงที่เชื่อมอ่ะ เนี่ยตรงหูเชื่อมเห็นไหมถ้าเป็นเงินแบบเนี้ย แท้ดูง่ายๆเพื่อนๆไม่ต้องไปสังเกตอะไรมากสำหรับที่ว่าผ่านตานะดูให้เป็นเนื้อเงินอาจจะมีดำมั่งอะไรบ้างแต่เพื่อนๆดูให้มันเป็นเนื้อเงินเนี่ยของเก๊นะที่ว่าผมเห็นที่โพสต์หรือว่าอะไรแต่ว่าผมยังหาของจริงไม่ได้จะเป็นหูเชื่อมเป็นทองแดงนะเขาไม่ลงทุนเอาเงินมาเชื่อมหรอกครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆเช่าหาบูชาเพื่อนๆ อย่าเห็นแก่ของถูกนะครับผมเหรียญละ200 250ไม่มีแล้วนะครับผมในประเทศไทยไม่มีนะครับณปัจจุบันนะไม่มีนะครับมีแต่ หลัก400นะ400ขึ้น380บวกค่าส่งแล้วยังไงก็400ขึ้นทั้งหมดนั่นเพื่อนนะ ผมเขาบอกอย่างนี้นะ เพื่อนจะได้เข้าใจนะจะได้ รู้ว่า จงจำตรงจุดไหนส่วนรายละเอียดเพื่อนย้อนไปดูคลิปก่อนก็ได้ที่ว่าผมเคยทำไว้ว่าดูตรงไหน แยกบล็อกดูไหนเทเกดูตรงไหนนั่นเพื่อนนะง่ายๆนั่นเพื่อนนะวันนี้ มาที่บล็อกสายฝนบล็อกสายฝนก็จะดูข้างหน้าเพื่อน สายฝนก็ เดี๋ยว จะขยายเดี๋ยวผมลองขยายก่อนดีกว่านั่นเพื่อนนะ ก็จะเป็นเส้นนั้นเพื่อนนะเส้นข้างๆนั่นเพื่อนนะ มีเส้นมากเส้นน้อยนั่นเพื่อนนะ ผมไม่ชี้พระอยู่แล้วนั่นเพื่อนนะดู ที่ เหรียญเนี่ยเพื่อน จะเป็นเส้นสายฝนขีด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 ขึ้นไปเส้นมากเส้นน้อยไอ้เส้นมากเส้นน้อยต้องมีนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวลองมาใส่ละเอียดนั่นเพื่อนนะ นี่นั่นเพื่อนนะ เพื่อนเอียงดู ถ้าส่องอ่ะจะเห็นชัดเนี่ยนั่นเพื่อนนะสายฝนนั่นเพื่อนนะ ไม่เบลอไม่อะไรนะเพราะว่าผมก็พยายามจะ ทำให้มันชัดเจนที่สุดนั่นเพื่อนนะเพื่อว่าเพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆจะได้เข้าใจจะเป็นเส้นสายฝนศาสตร์แบบนี้นะครับผม ฝั่งนี้ บล็อกสายฝนเป็นศาสตร์แบบนี้นั่นเพื่อนนะ นี่นะส่วนตำหนิ รูปลักษณะเหรียญนี่ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนนะเหมือนเดิมแต่เส้นสายฝนน่าอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยเพื่อนเห็นไหม เห็นนั่นเพื่อนนะชัดนะ แล้วผมก็จะเนี่ยจะเป็นเส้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 นสายฝนวิ่งนะเพื่อนนะ นี่ก็เนี่ยทางนี้ชัดเจนนั่นเพื่อนนะไม่ต้องตีกล้องดีกว่าผมว่าชัดเจนอยู่นั่นเพื่อนนะ นี่นะ สายฝนแบบนี้นั่นเพื่อนนะมากน้อยคือว่าผมมีนะเพื่อนนะเดี๋ยว มา วาดก็ได้เอาเพื่อนนะนิดหนึ่งมันมี รอยเดิมอยู่เนี่ยนั่นเพื่อนนะสายฝนนั่นเพื่อนนะบล็อกสายฝน ก็คือว่าจะมีเส้น ส่วนมากนะอันนี้เป็นรูปภาพก็ขอบคุณสำหรับ FC ที่แนะนำให้วาดนะครับผมจะเป็นเส้นสายฝนอยู่บริเวณนี้นั่นเพื่อนนะเส้นแบบขีดแบบเนี้ยเนี่ยขีดแบบเนี้ยเนี่ยชัดเจนนั้นเพื่อนนะเป็นสายฝนวิ่งแบบเนี้ย เส้นแบบเนี้ย นี่ แบบนี้แบบนี้นะ แบบนี้ บางที่กับตรงนี้ก็มีนะเพื่อนนะมีแบบนี้บางจุดก็ตรงๆแบบเนี้ยขอให้เป็นเส้นสายฝนนะแบบนี้นั่นเพื่อนนะเข้าใจตรงกันนั่นเพื่อนนะ ทีนี้มาดู มาดูเหรียญมาดูอีกเหรียญหนึ่ง เส้นมากเส้นน้อยนะเห็นไหมเพื่อนนะ นี่คือบล็อกสายฝนนะพบเจอก็น้อยนะเพื่อนนะน้อยอยู่หายากนะก็พอๆกับบล็อกทองคำเลยเพื่อน เดี๋ยวบล็อกทองคำถ้าไงมีเดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปเลยเพื่อนเห็นไหม นี่นะอ้าว ชัดเจนแล้วนั้นเพื่อนนะเอามือไว้นิ่งอีกอ้าวนิ่งแล้วสงสัยจะอายุเยอะ นี่นะครับผมนี่คือบล็อกสายฝนนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวให้นิ่งๆสักนิดนึง เห็นนะเพื่อนนะไม่ต้องตีกล้องนั้นเพื่อนนะ นี่จะเป็นเส้นแบบนี้นะ ทางนี้ก็จะเป็นเส้นตรงลงมานะอันนี้คือสไตล์ผมนะผมแยกแบบนี้นะเพื่อนนะเพื่อนๆจะได้หรือเพื่อนๆลอง ที่เช่าหาจากผมไปแรกๆที่ว่าผมไม่ได้แยกบล็อก ไม่ว่าจะได้บล็อกทองคำไป ได้บล็อก ทุกบล็อกที่ว่าผมปล่อยไปมันหลายร้อยองค์ ตอนนั้นผมไม่มีเวลาไม่แยกบล็อกครับผมตอนนี้พระเริ่มหายากก็เริ่มมีเวลาไม่แยกนะครับผมนี่นะ นี่เป็นเส้นเส้นเส้นแบบนี้นะเพื่อนนะ นี่นะส่วนตำหนิตรงอื่นเพื่อนไม่ต้องไปดูเพราะว่าผม ทำคลิปไปแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวผมก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะเพื่อนนะนี่นะ เนี่ยดูเห็นไหมเพื่อนเอาเพื่อนดูให้ชัดๆไปเลยนี่คือสายฝนนี่เพื่อนจะเป็นเส้น วิ่งวิ่งวิ่งอย่างนี้เห็นไหม ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาทองแดงธรรมดาไม่ใช่บล็อกทองคำบล็อกทองคำสายฝนก็มีนั่นเพื่อนนะทองคำด้วยสายฝนด้วยก็ช่วงนี้คือว่าทางวัดหมด ทุกเพจ ที่ว่าทำคลิปหรือว่า เห็นในตาม YouTube เขาก็เริ่มนำมาแยกบล็อกขายกันแล้วนั่นเพื่อนนะเริ่มนำมาเปิดให้บูชาในราคาแตกต่างกันไปนะครับผมวันนี้ผมเปิดเลยนั่นเพื่อนนะผมเปิดเหรียญละ500นะบล็อกสายฝนนะ ค่าส่งปลายทางต่างหากนั่นเพื่อนนะ เหรียญเฉพาะเหรียญผมเปิดที่บล็อกสายฝนนะ เหรียญละ500 บาทนั่นเพื่อนนะค่าส่ง50 บาทปลายทาง30 บาทนะครับผมถ้ารับปลายทางก็คือ580 บาท ถ้าโอนก็550นั่นเพื่อนนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ไปเก็บไว้นั่นเพื่อนนะเพราะว่าก็ ส่วนเรื่องราคาน่ะ เป็นไปตามกลไกของตลาดนั้นเพื่อนนะผมก็ไม่อยากจะเอามาเปิดบูชาที่มันราคาที่มันแพงไปอะไรไปเพราะว่าแต่ผมก็จะเน้นพระหลักร้อยหลักพันส่วนหลักหมื่นเนื้อเงินเนื้อนวะอันนั้นก็ว่ากันไปเพื่อนๆก็โทรมาสอบถามดีกว่านั่นเพื่อนนะ ถามว่าผมมีไหมผมก็มีแต่ว่าราคาก็ต้องไปตามกลไกตลาดนั่นเพื่อนนะเพราะว่าผมไม่ใช่นายทุนแล้วก็ไม่ได้ไป จองไม่ได้ไป ยกลังมาตั้งแต่แรกนั้นเพื่อนนะผมก็จะเช่ามีเงินน่ะผมก็จะเช่ามาติดเหรียญ2เหรียญเงี้ยแต่เช่าพระที่ผมได้พระแน่นอนนั่นเพื่อนนะพระแท้ จากวัดแน่นอน ผมขอการันตีอย่างนี้นะหลวงปู่ศุขนะหลวงปู่ศุข100 ปีนะเช่าที่ผมนะโอนตังมาให้นะ ได้พระทุกคน ถาม FC ได้หรือว่า FC ท่านใดที่ว่า โอนเงินให้ผมแล้ว หรือว่า ปลายทางแล้วไม่ได้พระลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นั่นเพื่อนนะไม่มีตกหล่นนั่นเพื่อนนะ ส่วนที่ว่า หาไม่ได้อันนั้นต่างหากนั่นเพื่อนนะ ที่ว่าถ้าว่าคุยผมว่าตกลงส่งแล้วว่าส่งเท่านู้นเท่านี้คือว่าได้พระทุกคนแต่ว่า มีช่วงหนึ่งที่ว่าผม ไม่ได้หาพระไม่ทันอันนั้นก็กราบขออภัย พี่ทุกท่านนะครับคือว่าหาพระไม่ทันจริงๆนะเพื่อนนะเพราะว่าผมต้องวิ่งหาแล้วก็ช่วงนี้ ของเก๊ก็ระบาดนะเพื่อนนะก็เช่าหาก็ระวังกันนิดนึง ถ้าราคาถูกผิดสังเกตนะเพื่อนๆเอะใจไว้เลยของเก๊แน่นอน อันนี้ก็เป็นหลักเทคนิคนั้นเพื่อนนะวันนี้ก็บล็อกสายฝนแบบนี้นั่นเพื่อนนะ นี่เป็นขอบตัด ขอบตัดเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมันเทียบให้ดูสักนิดนึงก็ได้นะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้โอเค ว่าขอบตัดเป็นยังไงนั่นเพื่อนนะขอบตัดนั่นเพื่อนนะ นี่นะขอบตัดของหลวงปู่ศุขนะ ก็จะเป็นตัดแบบ ตัดเกือบขาด 100% นะมีฉีกประมาณสัก 10-20% นั่นเพื่อนนะ ก็ดู ตรงคำว่าคอควายก็ได้นะที่ว่าเห็นในเพจเขาลงก็จะเป็นบ้างแบบนี้นั่นเพื่อนนะ นี่นะตรงนี้นะ เอาหน้าจอเป็นหลักแหละเพื่อนนะดูหน้าจอเป็นหลักเลยนี่ คืออะไรซ้ายมือนะซ้ายมือนะบนคอควายนะเนี่ยจะมีบ้างแบบนี้นะเพื่อนนะเนี่ยเพื่อนดูเนี่ยมีบ้างแบบนี้นะเนี่ย ให้มันตรงกันแบบนี้นะเพื่อนนะ โอเคนั่นเพื่อนนะนี่เพื่อนก็ไล่ดูเลยไล่ดูเนี่ย ส่วนมากจะเป็นตัดเป็นไฟแล้วก็ ตรงหัวเข่า ของหลวงปู่ศุขนะแล้วเพื่อนเอียงเหรียญมานี่ก็จะเป็นบ้างๆแบบนี้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ใช้ ดูได้นะเพื่อนนะ นี่นะผมว่าชัดเจนนะวันนี้มือนิ่งหน่อยนะเพื่อนนะนี่นะหัวเข่านะหัวเข่าท่านนะเพื่อนก็ลองได้ไปแล้วก็ลองส่องดูได้จากผมไปอ่ะเป็นเหรียญองค์ครูได้เลยเพื่อน เนี่ยไม่ว่าจะเหรียญบล็อก ธรรมดาบล็อกสายฝนบล็อกทองคำที่ว่าหลุดไปในราคา200 350 บาทก็ยินดีด้วยสำหรับที่ท่านใดที่ได้ไปนะก็ไม่ว่ากันนะผมเป็นคนง่ายๆนะเพื่อนนะผมเป็นคนง่ายๆครับผม นี่นะครับอันนี้คือขอบตัดนั่นเพื่อนนะ ขอบตัดอันนี้หูเหรียญส่วนหูเหรียญก็มีบางเพจก็เอาไปเล่นกันนะเพื่อน ที่ว่าหูแดงเนี่ยเห็นไหมจะแดงผมไม่แยกนะใครได้แดงไปก็แดงไปนั่นเพื่อนนะนี่นะนี่หูแดงก็เรียกหูแดงนั่นเพื่อนนะนี่หูแดงคือดูที่หูเหรียญน่ะคือว่าโดนความร้อนตลอดเวลาบางอันก็หูแดงหูดำ เหนืออื่นสิ่งใดเพื่อนดูตรงนี้เลยเนื้อเงินเนี่ยให้เป็นเงินน่ะดูให้เป็นเงินมันจะมีรอยดำ รอยแต้มรอยทองแดงมาปนอ่ะแต่ยังไงต้องเป็นเนื้อเงินเหรียญเก๊นะผมไปขอเขาดูมาแล้วแต่เขาไม่ขายผมนะเดี๋ยวผมจะหามา ทำคลิปให้เพื่อนดูนะ ตรงนี้คือว่าเป็น ตัวเชื่อมน่ะเป็นทองแดงทั้งหมดนะเขาไม่ลงทุนเวอร์ชั่นนี้นะเขาไม่ลงทุนเอา เนื้อเงินมาเชื่อมนั้นเพื่อนนะแต่อนาคตถ้าราคาเหรียญแตะหลักพันเมื่อไหร่ผมว่า น่ากลัวครับเพื่อนครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็องค์ประกอบทั้งหลายนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมมาสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะเพื่อนนะจุดแรกนะเพื่อนนะจุดแรกเพื่อนดูที่หูเลยอันนี้ก็เพิ่มไปอีกนิดนึงนะเพื่อนนะเพื่อนจะได้ สังเกตง่ายๆดูหูนะเพื่อนนะดูหูเหรียญต้องเป็นเชื่อมเงินนั่นเพื่อนนะ ด้านหน้าก็ ประมาณนี้ ด้านหน้าประมาณนี้ดู ขอบตัดนะเมื่อกี้ที่ไล่ดูแล้วนั่นเพื่อนนะ บนคอควายแล้วก็ หัวเข่า ทีนี้ด้านหลังก็ยังเป็นจุดที่ว่าโอเคอยู่นั่นเพื่อนนะเหรียญเก๊ยังไม่มีนะ ตรงจุดไข่ปลานั่นเพื่อนนะเดี๋ยวมาตีกล้องรายละเอียดนิดนึง นี่นะเพื่อนนะ ไข่ปลาเพื่อนต้องเอียงดูนั่นเพื่อนนะผมก็พยายามจะให้มันชัดๆนะเพื่อนนะ เพื่อนต้องเอียงดูอ่ะ นี่นั่นเพื่อนนะ โอเคนั่นเพื่อนนะเพื่อนๆไม่ต้อง นับบางทีก็มีไข่ปลาจุดที่2เพราะว่าเวลาเขาเชื่อมหูอ่ะเพื่อนๆบางทีเขาเชื่อม ไปทางขวานิดนึงทางซ้ายนิดนึงเพราะเนี่ยเราจะมานับที่3ก็ไม่ได้เพื่อนต้องดูเนี่ย ดูว่ามีตรงเนี้ย มันจะอยู่อันที่2อันที่3ก็ช่างมัน ช่างจุดไข่ปลาอันนี้เราดูเนี่ย จุดนี้ยังดูได้ ทั้งเนื้อทุกเนื้อทองแดงเนื้อเงินเนื้อนวะผมเดี๋ยวผมมีแล้วเนื้อนวะเป็น เนื้อที่ว่าแข็งอ่ะข้างหลังอ่ะบางทีไม่มีนั่นเพื่อนนะบางเหรียญนะตรงจุดนี้นะตรงจุดไข่ปลาเนื้อนวะนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีเนื้อนวะลองคอมเมนต์มา บอกผมในคอมเมนต์ ได้เลยนะว่ามีไหมจุดด้านหลังแบบนี้นะ เพื่อนๆท่านใดดูแล้ว เนื้อนวะนะ แล้วก็มา9 นาฬิกา9 นาฬิกา เพื่อนก็เลื่อนมา9 นาฬิกาอยู่ตรงไหน บางทีมันก็จะมือผมไม่นิ่งนะเพื่อนนะนี่นะ9 นาฬิกาก็บริเวณประมาณโค้ดอย่างนั้นเพื่อนนะจะมีเส้นขนแมววิ่งพาดระหว่าง2ไข่ปลาตรงนี้นะ2จุดนี้ยังเป็นจุดตายได้นะสำหรับด้านหลังนั่นเพื่อนนะโอเคนั่นเพื่อนนะ วันนี้ก็ ว่ากันที่บล็อกสายฝนนั่นเพื่อนนะ ส่วนโค้ดนะโค้ดจะมีบัวเล็กบัวใหญ่บัวคว่ำบัวหงายนั้นไม่ต้องไปจำแค่อันนี้บัวเล็กนะครับเพื่อนถ้าเป็นบัวใหญ่บัวใหญ่ก็จะเป็นใหญ่กว่านี้บางคนก็เรียกบัวตุมบัวบานนั้นเพื่อนนะ ของเก๊ยังไม่เหมือนนั่นเพื่อนนะเป็นแบบ ทื่อๆนะโค้ดรายละเอียดยังไม่ชัดเจนนั่นเพื่อนนะด้านหลังนะเพื่อนยังใช้ได้นะสำหรับเนื้อเงินเนื้อทองแดงนะ เม็ดไข่ปลาไอ เส้นขนแมวตรงนี้9 นาฬิกาแล้วเพื่อนก็ไล่ไปหา เส้นขนแมววิ่งผ่านตรงนี้ จะอยู่ที่จุดที่2จุด3อันนั้นไม่เป็นไรขอให้เป็นแบบนี้สำหรับเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงนะเนื้อนวะเพื่อนท่านใดที่มีลองคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะเดี๋ยวผมหาได้ผมจะมารีวิวเนื้อนวะให้นะได้ข่าวว่าตอนนี้ก็ไปแรงเหลือเกินราคานะเพื่อนนะโอเคนะเพื่อนนะ คลิปนี้ฝากไว้นะเพื่อนนะจะได้ไม่ยาวนะ บล็อกสายฝนนั่นเพื่อนนะนี่นะบล็อกสายฝนแบบนี้นะเพื่อนนะ เปิดที่เหรียญละ500 บาทนะครับผมค่าส่ง50 550ถ้าปลายทาง580นั่นเพื่อนนะก็ไม่ว่ากันนั่นเพื่อนนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีทุนอะไรเยอะมากมายนั่นเพื่อนนะผมไปหาได้ผมก็ รีบนำมาทำคลิปเลยนั่นเพื่อนนะนี่นะก็ยกลังได้ลังมาแบบนี้นั่นเพื่อนนะ โอเคนั่นเพื่อนนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะท่านเพื่อนท่านใดพร้อมก็โทรมาโอนจองไว้เลยได้เลยนั่นเพื่อนนะโอนมาเงินมาจองไว้ก็ได้นะเพราะว่าบางที พูดคุยกันใน บางทีผมก็ลืมผมก็อายุมากแล้วนั่นเพื่อนนะผมก็หลักสี่กว่าแล้วนั่นเพื่อนนะบางทีก็ผมก็ลืมเพราะว่าวันหนึ่งก็รับสายรายสายก็ส่วนมากก็ happy กัน ทุกท่านนั้นเพื่อนนะส่วนมากก็จะได้กันทุกท่านนะหลังนี้ก็น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนั้นเพื่อนนะเพราะว่า กระชับราคาไม่ได้แล้วนั้นเพื่อนนะน่าจะราคาน่าจะแรงแล้วนั้นเพื่อนนะก็ส่วนสำหรับที่เหรียญธรรมดาก็อยู่ที่ 50บล็อกสายฝนอยู่ที่500นั้นเพื่อนนะ ค่าส่งค่าไปทางก็บวกไป50กับไปทาง30อันนั้นก็เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนั้นเพื่อนนะคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับเพื่อนนะบล็อกสายฝนนั้นเพื่อนนะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านร่ำรวยเงินทองนะครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับผมรวยๆนะครับผมสวัสดีครับ